หวยออกที่คู่นี้ พี่หมีจีบนางเอกยิ้มสวยจับตาแค่เพื่อนหรือกิ๊ก จากกรณีเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้บอกใบ้ประเด็นใหม่เป็นเรื่องของพี่หมีกับนางเอกยิ้มสวย โดยระบุว่ามีคนสงสัยว่าพี่หมีกำลังตามจีบนางเอกยิ้มสวยอยู่หรือเปล่า เพราะเห็นลงแคปชั่นเหมือนกันแถมเพื่อนสนิทยังมาเม้นแซวพี่หมี และนางเอกยังมาเม้นหัวใจให้อีกอืม พี่หมีน่าจะจีบแหละมั้งแต่นางเอกจะเล่นด้วยหรือเปล่าให้นี้ไม่รู้แต่ที่รู้ๆนางเอกโสดแล้วนิ มีสิทธิ์จะสนิทกับใครก็ได้เนอะ ล่าสุดหวยออกแล้วชาวเน็ตจับโยงไปถึงนางเอกสาวมินพีชญาและนักร้องหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์ปาทาน เหตุเพราะว่าทั้งคู่มีความโพสต์ภาพและแคปชั่นดันแอปโบเหมือนกัน ทั้งนี้รายการเผ็ดมันบันเทิงพิธีกรสาวแพทณปภาที่สนิทกับหนุ่มโอ๊ตเปิดเผยว่าแก๊งเพื่อนๆรวมถึงซานิชอบแซวว่าช่วงนี้ดูเหมือนหนุ่มโอ๊ตกำลังซุ่มคุยสาวแต่ไม่ใช่นางเอกมินพีชญาแน่นอน